เองด้วยอ่ะ ดัดไม่เป่าหน้ามืดเป่าลูกโป่งแล้วพอดีมันต้องกลับ กี้เป่าไหมลูก อ๋อในเป่าก็สม มา
ท่านผู้บังคับกองร้อย ทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เจ็ด พร้อมด้วย ทหารหารทุกท่าน ตลอดถึงคณะท่านผู้มีเกียรติผู้มาร่วมพิธีในวันนี้ ให้ร่มเย็นเป็นสุขงอกงามเจริญวัฒนา ด้วยศรัทธากับความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกทุกประการเถิดธรรมสวนกาโล อายัมภทันตาธรรมสวนกาโล อายัมภทันตาธรรมที่ดี ขอได้โปรดประทานดลบันดาลแก้วแหวนเงินทองข้าวของนานาชนิด ทั้งนิมิตโชคลาภลังสัพภูทิปสังเคมันตุมาระสิทธิ โอมพระคุณพระธรณี โอมพระชัยมงคลพระธรณีคงคารีอรหันตุมหาเทวาตินัมมามิอธิปติงมังหาเทวัง ติ พระสยามินโทวโรอิติพุทธสัมมิอิติอรหังสัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธรองค์พระพุทธเจ้าหลวงรอห้า ชัยยะชัยยะ ขอพรท้าววัชรีเทเวศจอมเทวิน ชัยยะชัยยะ ชัยยะชัยยะ ขอพรท้าวจาตุมหาราชจาตุโลกกานาถ ชัยยะชัยยะ ขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชัยยะชัยตลอดเท้า มหาราชสีห์เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการ ท้าวจตุโลกบาล ชัยยะมิเทวันสันทฤกษ์ เทวันทั้งอากาศเทววิมานเทวสถาน ชัยยะชัยยะพระพุทธเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา ขอเคารพบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการมงคล ทั้งเป็นสภาพซองประโยชน์อันเป็นมงคล ข้าพุทธเจ้าขอเคารพบูชาต่อพระสงฆ์ผู้ปรากฏว่า เป็นมงคลแก่เทวดาและมนุษย์ผู้ต้องการมงคลและผู้ทำประโยชน์อันเป็นมงคลและทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เจ็ด และในพิธีนี้ ข้าพุทธเจ้าร่วมด้วยท่านเจ้าข้า ได้เกิดได้จัดเครื่องสังเวยเป็นเทวนาภี ฉะนั้นข้าพุทธเจ้า ขออัญเชิญเทพพยดาทั้งหลาย ทุกทุกพระองค์ และด้วย อานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย ขอให้พิธี
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อย
ศาสนา
<laughs> ตอนนี้เองอยู่ไหนวะสัตว์ สารกลางใช่ไหม พี่คะขอน้ำ ไอเชียฟ้องด้วยภาพแล้วนะเว้ย ฟ้องด้วยภาพแล้วนะเว้ย ปากไม่หยุดเลย
น่าชื่นใจอนุโมทนาสาธุ นะครับ ประกาศอนุโมทนา หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า สามสิบเก้า เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้านะฮะ
ขอท่านผู้มีเกียรติจดเอาไว้เลย ยอดเงินบริจาคสมทบวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ชื่อสำหรับปฏิทินคณะผู้ศรัทธาที่มีรายนามหนึ่งครั้งเอาไว้สองคณะด้วยกัน นะครับอนุโมทนาสาธุการคณะศรัทธากุ้งสมุทรปราการ